สวัสดีครับ ที่นี่คลินิกขัดสี เคลือบแก้วเซรามิก Pontyplus Car Spa นะครับสำหรับรถคันนี้ เราได้เคลือบแก้วเซรามิก100ไมครอนนะครับ ใช้เวลา 3 วัน 3 คืนนะครับ ท่านที่สนอกสนใจ รถสวยๆแบบนี้นะครับ ก็เชิญมาปรึกษาเราได้นะครับ ที่ Pontyplus ของเรานะครับ สำหรับคันนี้นะครับ เราใช้ โปร 50,000 นะครับ อายุ 8 ปี นะครับ ล้างฟรี 5 ปี ฟื้นฟูฟรีปีละ 2 ครั้งนะครับ อายุ 8 ปี นะครับ แวะมาใช้บริการกันได้ครับที่ Pontyplus ของเรา